ปัญหาขยะจากอุตสาหกรรมเสื้อผ้ากำลังเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะซึ่งเป็นผลกระทบจากการเปลี่ยนแฟชั่นอย่างรวดเร็วหรือว่า fast fashion แต่ทาง EU ทางสหภาพยุโรปได้ออกกฎหมายล่าสุดเพื่อเก็บธรรมเนียมจากแบรนด์เสื้อผ้านะคะเพื่อที่จะให้ช่วยกันดูแลปัญหาขยะ จาก แฟชั่นเนี่ยแหละค่ะติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์ เทพวงศ์ค่ะ
แบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำพบเห็นได้ตามหน้าร้านในย่านการค้าของยุโรป เป็นสัญญาณการเติบโตของธุรกิจแฟชั่น มีสินค้าใหม่เปิดตัวอย่างต่อเนื่องทุกฤดูกาล การเติบโตที่รวดเร็วกำลังส่งผลอีกด้าน ข้อมูลการค้าของสหประชาชาติระบุว่า สหภาพยุโรปส่งออกเสื้อผ้าที่ใช้แล้วกว่า 1.4 ล้านตันในปีที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าเมื่อเทียบกับปี 2000 เสื้อผ้าเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำมาใช้ซ้ำทั้งหมด เมื่อไม่ถูกนำมาใช้ใหม่จึงถูกทิ้งให้กลายเป็นขยะ ส่งไปยังปลายทางในแอฟริกา ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งภาพนี้ยังเกิดขึ้นในอเมริกาใต้ ชิลีมีกองเสื้อผ้าเทียบเท่ากับภูเขาหนึ่งลูก ช่วงเวลานั้นเป็นสัญญาณให้คนตระหนักถึงกระแสฟาสต์แฟชั่นหรือการผลิตเสื้อผ้ารวดเร็วฉับไวโดยใช้ต้นทุนต่ำมาแล้วหนึ่งระลอก สถานการณ์นี้ทำให้คณะกรรมาธิการยุโรปเสนอกฎควบคุมผู้ประกอบการ และกำหนดให้ประเทศสมาชิกออกนโยบายจัดการวัสดุอย่างยั่งยืน คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในเดือนมกราคมปี 2025 โดยประเทศสมาชิกจะต้องแยกเสื้อผ้าหรือสิ่งทอออกจากขยะประเภทอื่น และให้บริษัทผู้ผลิตเสื้อผ้าจ่ายเงินส่วนแบ่งมาช่วยดำเนินการคัดแยกเสื้อผ้าที่ใช้แล้วเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ หรือเอาวัตถุดิบไปรีไซเคิล รายละเอียดเบื้องต้นระบุว่าบริษัทต้องจ่ายค่าธรรมเนียมดังกล่าวให้กับ EU 0.12 ยูโร หรือประมาณ 5 บาทต่อเสื้อผ้า 1 ชิ้นที่ขายได้ หากว่าสินค้าเป็นวัตถุดิบที่ยากต่อการรีไซเคิล ค่าธรรมเนียมก็จะสูงขึ้นด้วย ขั้นต่อไปประเทศกลุ่ม EU จะต้องมีหน่วยงานบริหารจัดการขยะเสื้อผ้าในแต่ละประเทศ ซึ่งขณะนี้ฝรั่งเศสและสเปนได้เริ่มต้นแล้ว ที่ศูนย์คัดแยกขององค์กรการกุศลในเขตชานเมืองบาร์เซโลนา พนักงานกำลังคัดเสื้อผ้าเพื่อนำมาใช้ซ้ำและรีไซเคิล ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเสื้อผ้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในสเปน ศูนย์คัดแยกโมดารีได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์เสื้อผ้ารายใหญ่ มีแผนจะขยายโรงงานในบาร์เซโลนา บิลเบา และบาเลนเซีย เพื่อเพิ่มความสามารถในการคัดแยก แปรรูป และรีไซเคิลเสื้อผ้า ตามข้อเสนอของสหภาพยุโรป เสื้อผ้าเหล่านี้ได้รับบริจาคผ่านห้างและร้านค้านำมาผ่านเครื่องอินฟราเรดเพื่อคัดแยกเส้นใย แต่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่จะถูกส่งไปยังโรงงานรีไซเคิล และมีเพียงส่วนน้อยที่สามารถรีไซเคิลเส้นใยได้ ปัจจุบันการรีไซเคิลส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่ผลิตภัณฑ์เกรดต่ำเช่นผ้าเช็ดจาน โดยถูกส่งไปขายต่อในประเทศแถบแอฟริกา รวมถึงแคเมรูน กานา และเซเนกัล ศูนย์คัดแยกตั้งเป้าลดปริมาณเสื้อผ้าที่ส่งไปยังแอฟริกา ซึ่งมีเพียง 8% เท่านั้นที่นำไปขายต่อที่ร้านมือสอง วิธีนี้ถูกมองว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่าการฝังกลบ บริษัทตั้งเป้าที่จะเพิ่มยอดขายเป็น 2 เท่า ด้วยการขยายร้านมือสองในอีก 3 ปีข้างหน้า จากปัจจุบันเพียง 100 แห่ง นอกจากนี้ยังมีผู้ผลิตสินค้าจากหลายแบรนด์ได้จัดตั้งหน่วยงานเพื่อจัดการขยะเสื้อผ้า รับกับกฎหมายของสหภาพยุโรปเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญประเมินสาเหตุของปัญหาขยะเสื้อผ้าที่เพิ่มขึ้น มาจากการบริโภคที่มากเกินไป และควรมีการลงทุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการและรีไซเคิลขยะจากเสื้อผ้าใช้แล้วให้ได้ตามเป้าหมาย กิจกรรมของมนุษย์ที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนประชากรโลก ส่งผลถึงสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ในสิ่งแวดล้อม ขยะจากเสื้อผ้ากำลังเป็นอีกหนึ่งผลผลิตที่สะท้อนไปยังต้นทาง เช่นเดียวกับขยะพลาสติกที่ไทยเคยติดอันดับโลกในฐานะผู้สะสมขยะประเภทนี้ จนต้องตื่นตัวก่อนจะกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว ธรณินทร์ เทพวงศ์ ไทย PBS รายงาน